สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม ห้า นะคะ คุณครู Krittaya Namtirach นะคะ หรือเรียกครูว่าครูเอื้อยนะคะ จะมาสอนแทนคุณครูกนกออนในระหว่างที่คุณครูกนกออนลาคลอดไปนะคะ โดยที่ให้คุณครูต่างชาติเป็นผู้เข้าในคาบนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่คุณครูจะทบทวนนักเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ past tense นะคะ ขออนุญาตทบทวน เรื่องของโครงสร้างของ tense ที่นักเรียนได้เรียนมาก่อน ซึ่งในส่วนของม ห้า นะคะ คุณครูกนกออนก็จะได้สอนเรื่องเกี่ยวกับ past นะคะ คืออดีตในรูปแบบต่างๆ ครูขอทบทวนนักเรียนอย่างนี้ค่ะ นักเรียนดูนะคะ วิธีการทบทวนอันดับแรกคือการใช้ก่อนนะคะ past หมายถึงอดีต นะคะ past หมายถึงอดีต อดีตแบบไหน อดีตก็แบ่งเป็น สี่ หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ หมวดหมู่แรกคืออดีตแบบ simple simple แปลว่าง่ายๆนะคะ แปลว่าอดีตอะไรก็ตามที่เห็นง่ายๆ เห็นชัดๆนะคะ ความเป็นอดีตแบบชัดเจนนะคะ อันที่สอง past continuous tense นะคะ past con ก็คือ อดีตที่มีการกระทำแบบต่อเนื่องนะคะ การกระทำต่อเนื่อง โดยที่นักเรียนจะเห็นคำว่ากำลัง คือการกระทำที่กำลังดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องณเวลาอดีตนั่นเอง อีกอันหนึ่ง past perfect perfect แปลว่า สมบูรณ์ perfect แปลว่าสมบูรณ์ หมายถึงการกระทำนั้นมัน เกิดขึ้นและสมบูรณ์แล้วในอดีต นะคะ ก่อนที่จะมีเหตุการณ์เหตุการณ์ไหนตามมานะคะ ก็จะเป็นพูดถึง past perfect อีกอันนึงค่ะ past perfect continuous ก็รวมกันระหว่าง perfect กับ continuous ก็คือการกระทำในอดีตที่สมบูรณ์แล้วนะคะ สมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์แล้ว และเน้นความต่อเนื่องของการกระทำนั่นเองนะคะครูจะ ครูจะสรุปย่อๆให้นักเรียนฟังอย่างนี้ ทีนี้ครูจะพูดถึงโครงสร้างค่ะนักเรียน โครงสร้างแบบง่ายๆนะคะ ที่นักเรียนทำทำและจำได้แล้วเนาะ อันนี้จะทบทวนนะคะ past simple tense นะคะ ประโยคของ past simple tense ประกอบด้วยประธานบวกกริยาช่องที่สองนะคะ กริยาช่องที่สองนี่แหละ เป็นสัญลักษณ์ของ past sim นะคะ บางครั้งจะมีคำบอกเวลาที่เป็นอดีตไปแล้ว อย่างเช่น yesterday two days ago last night แบบนี้นะคะ ต่อไป past continuous โครงสร้างของ past con ก็คือประธานบวก verb to be verb to be ของ past con ก็คือมี was กับ were นะคะ และบวก verb ing นะคะ เป็น past continuous tense ต่อไปโครงสร้างของ past perfect นะคะ past perfect อันนี้ตัว F หายไป past perfect tense ก็คือประธานบวกอะไรที่เป็น past นะคะ verb to have ของอ่า perfect ก็จะเป็น had ใน past นะคะ บวกสัญลักษณ์ perfect เป็นกริยาช่องที่ สาม ประธานบวก had บวกกริยาช่องที่ สาม ส่วน past perfect con ค่ะนักเรียน past perfect continuous tense ประธานบวก had บวก been และค่อยบวก verb ing นะคะ นี่คือส่วนของการทบทวนโครงสร้างนะคะ ทีนี้เด็กๆจำโครงสร้างได้แล้ว กลับมาดูที่ประโยคค่ะ ประโยคของ present simple tense นะคะครูจะยกตัวอย่างให้ สอง แบบ แบบแรกคือแบบที่มีกริยาแท้นะคะ ดูที่ประโยคแรก It's rained two days ago เห็นไหมคะ มีคำว่า two days ago สองวันที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสัญลักษณ์ของ past simple It's rain rain เป็นสัญลักษณ์ของกริยาช่องที่สองนะคะ กริยาช่องที่ สอง เปลี่ยนสีก่อน It's rained two days ago นะคะ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ เพิ่ม verb to do เข้ามาช่วย verb to do ก็คือคำว่า did ใช่ไหมคะ แล้วค่อยใส่ not ก็จะเป็น It did not rain two days ago นะคะ พอมีคำว่า did not แล้วคำว่า rain ก็กลายเป็นกริยาช่องที่ หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ did not ออกเสียงว่า didn't It didn't rain two days ago และทำเป็นประโยคคำถาม อะไรก็ตามที่ทำเป็นประโยคคำถามนะคะ เอา verb to verb ช่วยขึ้นต้นประโยค อันนี้ verb to do เนาะ Did it rain two days ago? Did it rain two days ago? นะคะ ในสองวันที่แล้วฝนตกใช่ไหม ใช่ไหมนะคะ ถ้าใช่ก็คือ yes it did หรือไม่ใช่ no it didn't didn't นั่นคือ did not นะคะ no it didn't หรือ yes it rained เติม ed นะคะ หรือ no it didn't rain นะคะ อันนี้คือประโยคที่มีกริยาแท้ ส่วน past simple tense ที่มีกริยาช่วยในประโยคนะคะ กริยาช่วยก็คือ verb to be ที่แสดงสถานะเป็นอยู่คือ แต่ verb to be ของ past ก็คือมี was กับ were ถูกไหมคะ อ่า มี was กับ were แล้วค่อยตามด้วยคำขยาย อย่างเช่น They were at home last week อ่า sorry they were at home last weekend weekend เห็นไหมคะ last weekend last นะคะ อะไรที่ผ่านมา last weekend ก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมา They were at home พูดถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาอยู่บ้านนะ They weren't at home last weekend. อันนี้ก็จะเป็นประโยคปฏิเสธใช่ไหมคะ were บวก not นะคะ were บวก not นะคะ ก็จะเป็น weren't. They weren't at home last weekend. และประโยคคำถามนะคะอันนี้ต้องเป็น W ตัวใหญ่เนาะเป็น W ตัวใหญ่ Were they at home last weekend? Were they at home last weekend? นะคะ เป็นประโยคคำถามแบบ yes no question เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามี verb ช่วยขึ้นต้นประโยค โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ อีกอันนึงก็คือ past continuous tense. Past continuous tense จำได้ไหมคะ ประธานบวก was were บวก verb เติม ing แสดงสถานะสิ่งที่กำลังดำเนินอยู่ณช่วงเวลาอดีต ในขณะที่เราพูดถึงนะคะ ดูประโยคนี้ The dog was sleeping under the tree. The dog was sleeping under the tree เห็นไหมคะ The dog ต้องเป็น was เพราะว่า the dog เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ ใช้ was. The dog was sleeping นะ verb เติม ing under the tree อยู่ที่ไหน อยู่ใต้ต้นไม้นะพูดถึงการดำเนินอยู่ณช่วงเวลานี้ของอดีตนะคะทำเป็นประโยคปฏิเสธก็จะใส่ not เข้าไปหลัง verb ช่วย ก็จะเป็น The dog wasn't sleeping under the tree. The dog wasn't sleeping under the tree. หมาเนี่ยไม่ได้กำลังนอนอยู่ใต้ต้นไม้นะคะลูก ต่อไปประโยคคำถามค่ะ เอา verb to be ขึ้นต้นนะคะ เป็นประโยคคำถามแบบ yes no question. Was the dog sleeping under the tree? Was the dog sleeping under the tree? หมาเนี่ยกำลังนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมนะคะ พูดถึงการกระทำณช่วงเวลานี้ในอดีตนะคะ ต่อไป โครงสร้างอดีตอีกอันนึงก็คือ past perfect tense ลูก โครงสร้างของ past perfect tense นะคะ ก็คือประธานบวก verb to have verb to have ของ past ก็คือ had ตัวเดียว และก็บวก verb ช่องที่ สาม เป็นสัญลักษณ์ของ perfect ใช้เมื่อไร ใช้เมื่อพูดถึงการกระทำในอดีตที่จบสิ้นลงไปแล้วในอดีต ดูที่ประโยคแรกค่ะ The train had left when we got to the station. The train had left when we got to the station. เห็นไหมคะ มีคำว่า when เชื่อมประโยค มีสองอันเกิดขึ้นด้วยกัน อันแรกคือ the train have left คือรถไฟมันออกไปก่อนแล้ว และอันที่สองคือ we got to the station พวกเรามาถึง ระหว่างที่รถไฟออกกับพวกเรามาถึง พวกเรามาถึงเกิดทีหลังถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นรถไฟออกเกิดก่อนเป็นอดีตกว่า เห็นไหมคะ อดีตกว่าก็จะใช้ past perfect นะคะ เกิดก่อน past per นะคะ เพราะฉะนั้นดูประธานบวก had บวก verb ช่องที่สามนะคะ ช่องที่ หนึ่ง สอง สาม ของ leave นะคะลูก อ่า L E A V E leave L E F T left L E F T left เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นใช้อันนี้นะคะ The train has left The train had left นะคะอ่ะต่อมาเป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธก็เหมือนกันนะคะ The train had บวก not had บวก not ย่อเป็น hadn't hadn't The train hadn't left when we got to the station. รถไฟยังไม่ได้ไปเนาะตอนที่เรามาถึงสถานีนะคะทำเป็นประโยคปฏิเสธของ past perfect <coughs> ต่อไปเป็นประโยคคำถามลูก Had the train left when we got to the station? รถไฟออกไปแล้วใช่ไหม ตอนที่เรามาถึงสถานีนะคะ ก็เป็นประโยค yes no เหมือนกันใช้ verb ช่วยขึ้นต้นประโยคนะคะ Yes, it had หรือ No, it hadn't ก็ได้นะคะ โอเค อีกอันนึงอันสุดท้ายค่ะ โครงสร้างของ past perfect con นะคะ ที่ครูจะทบทวน โครงสร้างของ past perfect con ก็คือ ประธาน บวก verb to have ก็คือของอดีตเนาะ เป็น had บวกอะไรลูก บวกอะไรคะ บวก been ก่อนแล้วค่อยบวก verb เติม ing นะคะ ดูที่ประโยคตัวอย่างประโยคแรก We had been sleeping for five hours when the police arrived. ถ้าเราจะพูดถึง past ที่เป็น perfect con ก็คือ อดีตที่เสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว เน้นผลของการกระทำนะคะ เน้นผลของการกระทำดูที่ประโยคนี้ค่ะ We had been sleeping. We บวก had บวก been sleeping พวกเราเนี่ยกำลังหลับอยู่ณขนาดนั้นนะคะ หลับอยู่เป็นเวลา five hours เป็นเวลา ห้า ชั่วโมง เมื่อ the police arrived นะคะ เราได้นอนและหลับอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ตื่นไปไหนเลยนะคะ เมื่อมาเมื่อที่ตำรวจมาถึงนะคะตำรวจมาถึงเป็น verb ช่องที่สองนะคะ We had been sleeping for five hours when the police arrived. เป็นประโยคปฏิเสธล่ะ had บวก not ค่ะ We hadn't sleep we hadn't been sleeping for five hours when the police arrived.
We hadn't been sleeping for five hours when the police arrived นะคะ และเป็นประโยคคำถามค่ะ Had been had we been sleeping for five hours when the police arrived? Had we been sleeping for five hours when the police arrived? นะคะ ตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ย พวกเราได้นอนหลับอยู่อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา ห้า ชั่วโมง ใช่ไหมนะคะอ่ะจบไปในส่วนของการทบทวนโครงสร้างนะคะ ที่นักเรียนเรียนมาแล้วของ past perfect continuous ใน tense สุดท้ายอ่ะทีนี้สิ่งที่เป็นสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาพูดถึง passive voice passive voice คือประโยคที่เอาสิ่งที่ถูกกระทำขึ้นต้นประโยค ในประโยคภาษาอังกฤษมี สอง อย่าง มี active voice อ้าวขอโทษค่ะ เขียนผิดเลย active voice active voice คือประโยคทั่วไปที่เราเห็นอยู่แล้วนะคะว่าประธานทำอะไร ประธานกริยากรรม แต่ในส่วนของ passive voice ก็คือสิ่งที่จะชูว่าประธานถูกกระทำอะไรในประโยคนะคะ โดยนักเรียนจำไว้ passive voice อะไรถูกทำ passive voice passive voice อะไรถูกทำ passive voice be บวก verb สาม passive voice อะไรถูกทำ passive voice be บวก verb สาม be ก็คือ verb to be ก่อน verb to be แล้วค่อยตามด้วยอะไรลูก verb สาม เสมอนะคะ be บวก verb สาม passive voice อะไรถูกทำ passive voice นะคะอ่ะอะไรถูกกระทำ passive voice ดูที่ past simple tense ล่ะค่ะ past simple tense บอกว่า I cleaned the room อันนี้เป็น active อันนี้เป็น active voice ก่อนนะคะ I clean นะคะ เป็นกริยาช่องที่สอง the room นะคะ ห้องถูกกระทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พูดถึงเป็นอดีตแล้ว ทำเสร็จแล้วจบแล้วนะคะ I clean the room ถ้าเอามาทำเป็น passive voice เราก็เอาสิ่งที่ถูกกระทำขึ้นก่อนค่ะ ก็จะเป็น the room ขึ้นก่อน ก็ตามด้วย verb to be อันนี้คือ verb to be the room is อ้าวขอโทษที อันนี้ต้องเป็น เป็น past ก็ต้องเป็น เปลี่ยนเป็น was นะลูก The room was แล้วค่อยตามด้วย verb สาม ค่ะ The room was clean ค่ะใส่คนทำด้วยก็ได้ by ใคร by me นะคะ The room was clean by me ถ้าเป็น is เนี่ยจะเป็น present simple และนะคะ อันนี้ต้องเป็น the room was clean by me โอเค ต่อไป Past continuous tense เด็กๆต้องค่อยๆดูนะคะ เนื่องจากเราไม่ค่อยมีเวลาเรียนด้วยกันเนาะนะคะ ตั้งใจดูนะ Someone were repairing the cars when we got to the garage นะคะ มีสองเหตุการณ์นะคะ Someone were repairing the car มีคนคนหนึ่งกำลังซ่อมรถอยู่ ในขณะที่ we got to the garage พวกเราไปถึงนะคะ ไปถึง garage ไปถึงที่จอดที่ซ่อมรถ มีสองเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์แรกนะคะ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอ่าพอมีเหตุการณ์หนึ่งตามมานะคะ เป็น past simple พวกเราไปถึงที่ซ่อมรถในขณะที่มีคนคนหนึ่งกำลังซ่อมรถอยู่ณขณะนั้นนะคะ พอเอามาทำเป็น past continuous แบบ passive voice คือประธานถูกกระทำอะไรถูกกระทำในประโยคนี้คะ the car เพราะฉะนั้น the car ก็จะเป็นประธานของ passive voice นะคะ the car ถูกอะไรนะคะ verb to be อยู่ไหน อ่าเห็นไหมมีประธานเสร็จ verb to be was กับ were were ใช้กับประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์คะพหูพจน์นะคะ รถมีหลายคัน the car were อ่า แล้วค่อยใส่ being ค่ะ ใส่ being ก่อน เพราะว่ามันเป็น continuous tense นะคะ ถูกทำอะไรอยู่ แล้วค่อยตามด้วย verb ช่องที่ สาม The car were being repaired when we got to the garage เห็นไหมคะ เป็น passive voice แล้ว เอา the car ขึ้นต้น ต่อไป past perfect ค่ะ past perfect ประธานคือ someone had stolen my watch when I got home นะคะ ก็มีคนขโมยปากกาขโมยนาฬิกาไปแล้วนะคะ เมื่อฉันมาถึงบ้าน ทุกอย่างก็หายไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ อะไรถูกกระทำคะ ถูกต้องค่ะ the watch ถูกกระทำ the watch ก็จะมากลายเป็นประธานของ passive voice my watch ปากกาอ่านนาฬิกาของฉันนะคะ ตัวแรกตัวพิมพ์ใหญ่เนาะ my watch บวก had นะบวก been นะแล้วค่อยบวก verb ช่องที่ สาม had been stolen นะคะ ประธานบวก had บวก been บวก stolen when I got home โอเคไหมคะ ประธานบวก had บวก been บวก verb ช่องที่ สาม นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ถ้าครูพูดไวไปเด็กๆก็ย้อนคลิปกลับมาดูได้เนาะ ต่อไปค่ะ Past perfect continuous tense นะคะ perfect con ก็คือประธานบวก had บวก been บวก verb เติม ing นะคะ Someone had been painting the door for one hours hour ขอโทษ เติม s ไปทำไม The door for one hour when it started to rain. เขาเนี่ยนะ ได้ทาสีประตูมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงไม่ได้หยุดพักเลย จนกระทั่งมีฝนตก พูดถึงเวลาในอดีตนะคะ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วมีผลของการกระทำดำเนินมานะคะ ถึงเวลาเวลาหนึ่งแล้ว แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะคะ พอมาทำเป็น passive voice นะคะ ซ้อนไปอีกเนาะ ประธานถูกกระทำ เราทำเขาทำอะไรขึ้นคะ เขา paint the door เพราะฉะนั้น the door ถูกกระทำ เพราะฉะนั้นเอา the door ขึ้นก่อนค่ะ The doors เติม s นะคะ verb to have ของอ่านี้ของอดีตก็คือ had นะคะ คือ had บวก been ก่อนค่ะ เพราะว่า be บวก verb สามใช่ไหมคะ been being นะกำลังถูกกระทำ had been being paint อันนี้เป็นกริยาช่องที่สามนะคะ อันนี้บอกถึงอดีตอ่า be อันนี้ be อยู่นี่นะคะ had been being สองอันเลย had been being painted for one hour when it started to rain. Be บวก verb สาม passive voice อะไรถูกทำ passive voice นะคะ be บวก verb สามต้องหาให้ได้ ถ้ามันเป็น passive voice อ่ะทีนี้นะคะครูอาจจะพูดไวไป ครูจะขอทบทวนนักเรียนนะคะ ด้วยเวลาอันน้อยนิดนะคะ เด็กๆคะดูนิดนึงนะคะ อันแรกครูขอให้นักเรียนพิมพ์ชื่อตัวเองโดยมีคำนำหน้าชื่อ ผู้ชายคำนำหน้าชื่อเป็นมิสเตอร์ผู้หญิงคำนำหน้าชื่อเป็นมิสนะคะ จะพิมพ์ลงไปคลาสก็จะเขียนว่า five slash อะไรนะคะ พิมพ์เข้าไปนะคะ เลขที่ใส่ให้เรียบร้อย student ไอ ดี ใส่อะไรคะ ใส่เลขประจำตัวนักเรียน ในแบบฝึกหัดจะแบ่งเป็น สอง part part แรกเขาบอกว่า makes past simple passive form from the given phrases phrases phrase ก็คือวลี เด็กๆทำแค่ทำแค่เอาวลีแล้วค่อยบวกกริยาของของ past sim เท่านั้นนะคะ ครูยกตัวอย่างข้อ สิบเอ็ด แล้วกันนะคะ ข้อ สิบเอ็ด เอาแค่ประโยคกับ verb กริยา ก็จะเป็นยกตัวอย่างข้อ สิบเอ็ด a lot of coffee อ่า be บวก verb สาม passive voice verb to be อดีตก็คือของ a lot of coffee ก็คือ Was ใช่ไหมคะ มี was กับ were ใช่ไหมคะ A lot of coffee was อ่า verb บวก verb สามค่ะ อันนี้ก็ต้องเอามาทำเป็น verb สาม verb สามของ drink คือ drink drank drunk ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น drunk D R U N K ไม่ต้องใส่จุด full stop นะคะ เพราะว่าเป็นแค่วลี A lot of coffee was drunk เห็นไหมคะ be บวก verb สาม passive voice อะไรถูกทำ passive voice เด็กทำแค่นี้พอ อีกอันนึงค่ะ Makes the the passive form with the past tense อันนี้พูดถึง past tense เพราะฉะนั้น past tense มี สี่ อันที่เราเรียนเมื่อกี้นะคะ โดยที่ถ้าบางอันมี somebody ไม่ต้อง เพราะว่าอะไรที่ใส่ somebody แสดงว่าไม่ได้อยากระบุว่าใครเป็นคนกระทำ แค่อยากจะบอกว่าอะไรถูกกระทำ อย่างเช่นยกตัวอย่างข้อ ยี่สิบสอง แล้วกัน somebody made mistake มีคนมีเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะคะ เราก็เอาประธานถูกกระทำอะไรถูกกระทำคะ mistake ค่ะ ก็จะขึ้นเป็น mistake เติม s ด้วย ถ้า mistake เติม s ใส่ was หรือ were คะ be บวก verb สาม passive voice อ่า be บวก verb สาม passive voice verb to be ของ mistake ก็คือ were mistake were นะคะ อันนี้เอามาทำเป็นช่องที่ สาม make made made นะคะ make made made นะคะ ก็จะเป็น were made อ่า นี่ก็ใส่จุดไปเรียบร้อย mistake were made นะคะ ถูกกระทำ ถ้าจะใส่ ถ้าจะใส่นะคะ by ก็ได้ by somebody แต่ทีนี้เด็กๆไม่ต้องทำ เพราะว่าในระบบครูใส่แบบไม่ทำ เด็กจะได้ตอบให้ถูกนะคะ somebody เขาอยากจะเพิ่ม by somebody เข้าไปก็ได้นะคะ ส่วนข้อ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นประโยคคำถาม ข้อ ยี่สิบเก้า สามสิบ เป็น tense อะไร ลองดูให้ดีๆนะคะ เด็กๆต้องทำให้ได้มากกว่า สามสิบ คะแนน หมายถึง สิบห้า บวก ถึงจะผ่าน ใครที่ทำไม่ถึง สิบห้า คะแนน ขอให้ออกแล้วก็ทำใหม่นะคะ แล้วก็ทำให้ถึง สิบห้า คะแนนนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอในส่วนของคะแนนแล้วก็ที่มีชื่อนะคะ ลงในอัลบั้มเพิ่มเข้าไปนะคะ ลงในอัลบั้มก็เป็นการตรวจงานของ Passive Voice นะคะ เด็กๆคะอ่ะ สามารถสแกนนะคะได้ที่ คิว อาร์ code นี้ในส่วนของ Live Worksheet นะคะ ส่วนถ้าใครมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์ถามเป็นถามในกลุ่มได้นะคะ ในคาบเรียนหรือใครที่ตอบเพื่อนได้ก็ช่วยครูตอบทีนะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ให้ความร่วมมือเนาะ เดี๋ยวครูจะให้ครูต่างชาติเช็คชื่อให้ค่ะ สำหรับคาบนี้ สวัสดีค่ะ